สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ What When Where Why โดยกองพัฒนามาตรฐานบุคลากรด้านการท่องเที่ยว กรมการท่องเที่ยวค่ะ
What When Where Why นะคะ จะพาทุกท่านไปอัปเดตเรื่องราวต่างๆ ของกรมการท่องเที่ยวค่ะ เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ เรื่องราวที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ
ช่วงปีใหม่แบบนี้นะคะ What When Where Why อยากจะขอมอบของขวัญปีใหม่ให้ทุกคนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็คือกรมการท่องเที่ยวนะคะ มีของขวัญดีๆ แล้วก็มีประโยชน์จะมามอบให้ทุกคนในปีใหม่นี้ค่ะ หยุดยาวๆแบบนี้นะคะ หลายคนนะคะอาจจะหากิจกรรมที่สนุกๆทำนะคะ ดูซีรีส์ ดูหนังนะคะ หรือทำกิจกรรมอื่นๆ ร่วมกับครอบครัวแล้วก็คนที่เรารักค่ะ กรมการท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมอบของขวัญดีๆ มีทั้งความสนุกนะคะ แล้วก็ได้ความรู้มาแนะนำกันค่ะ ของขวัญที่ว่านะคะจะเป็นอะไรไปไม่ได้นะคะนั่นคือการเรียนภาษาอังกฤษผ่านระบบ e-learning ของกรมการท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ กรมการท่องเที่ยวนะคะ ได้จัดทำระบบการเรียนทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-learning นะคะ ภายใต้โครงการพัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยวผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เพื่อเป็นช่องทางในการส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรด้านการท่องเที่ยว ตามมาตรฐานสมรรถนะขั้นพื้นฐานของบุคลากรด้านการท่องเที่ยวอาเซียน ASEAN Common Competency Standard for Tourism Professional ในสมรรถนะความสามารถการใช้ภาษาอังกฤษสาขาที่พัก Hotel Service สี่แผนกด้วยกัน มีแผนกอะไรบ้างคะชมพู่
ค่ะสี่แผนกที่ว่านะคะก็คือ หนึ่ง นะคะแม่บ้านค่ะ housekeeping นะคะ สอง แผนกต้อนรับส่วนหน้านะคะ front office ค่ะ แล้วก็ สาม นะคะ แผนกประกอบอาหารค่ะ food production นะคะ ค่ะ สี่ ค่ะ และสุดท้ายนะคะ แผนกบริการอาหารและเครื่องดื่มค่ะ เป็น food and beverage service ค่ะ
โดยจะเปิดโอกาสให้บุคลากรด้านการท่องเที่ยว สถาบันการศึกษาและประชาชนที่สนใจนะคะ เข้าศึกษาผ่านระบบการเรียนออนไลน์ด้วยรูปแบบที่สนุกสนานและน่าติดตาม สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ
ที่สำคัญนะคะยังเป็นประโยชน์ในการพัฒนาทักษะนะคะ แล้วก็ความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษ ซึ่งเกี่ยวกับโรงแรมนะคะ ทั้งการฟัง การพูดนะคะ การอ่าน และสุดท้ายนะคะ การเขียน โดยจะมีด้วยกันทั้งหมด สิบเอ็ด สมรรถนะด้วยกันค่ะ
สมรรถนะแรกนะคะ Converse in English at basic operational level.
การสนทนาภาษาอังกฤษในระดับปฏิบัติการขั้นพื้นฐานค่ะ
Respond effectively to instruction given in English.
และสองนะคะ การตอบคำถามเป็นภาษาอังกฤษอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
Start conversations and develop good relations with guests.
การเริ่มต้นการสนทนาและก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับแขกค่ะ
Communicate in English on telephone.
การสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษและโทรศัพท์ค่ะ
Use oral English to convey a complex exchange of ideas.
การสนทนาเป็นภาษาอังกฤษเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่ซับซ้อนได้ค่ะ
Deliver a short oral presentation in English.
การนำเสนอรายงานสั้นๆเป็นภาษาอังกฤษได้ค่ะ
Read and interpret basic instructions, direction and or diagram.
อ่านนะคะ แล้วก็ตีความวิธีใช้ข้อเสนอแนะ และแผนผังต่างๆ ได้ค่ะ
Read general information text or media.
อ่านบทความนะคะ แล้วก็ข้อมูลทั่วไปค่ะ
Write a short message in English.
อ่าเขียนข้อความสั้นๆนะคะ เป็นภาษาอังกฤษได้ค่ะ
Prepare a business letter in advanced English.
จัดเตรียมนะคะ แล้วก็เขียนจดหมายธุรกิจโดยใช้ภาษาอังกฤษระดับสูงค่ะ
และสุดท้ายนะคะ Read and write English in advanced level.
อ่านนะคะ แล้วก็เขียนภาษาอังกฤษในระดับสูงค่ะ
เป็นเนื้อหาที่มีประโยชน์มาก ๆ เลยใช่ไหมคะชมพู่
ใช่แล้วค่ะ
นอกจากจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับภาษาอังกฤษทั้ง สิบเอ็ด สมรรถนะนะคะ ยังมีคำศัพท์ตัวอย่างบทสนทนาเกี่ยวกับโรงแรม รวมทั้งสอดแทรกเทคนิคต่างๆ ในการให้บริการนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ มีประโยชน์มาก ๆ เลยล่ะค่ะ
ถูกต้องนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ได้รับประกาศนียบัตรรับรองหลังเรียนจบหลักสูตรด้วยค่ะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยอีกอย่างหนึ่งเราเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
แล้วถ้าสนใจจะเรียนต้องทำยังไงคะชมพู่
ง่ายนิดเดียวเลยค่ะทุกคน สามารถเข้าไปเรียนได้เพียงแค่คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ ที่ขึ้นไว้อยู่ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ทำตามขั้นตอนง่ายๆดังนี้นะคะ
ดับเบิลยู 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 ดอท อี เลิร์นนิง ดอท ดี โอ ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช เมื่อขึ้นหน้าเว็บไซต์แล้วก็ทำตามขั้นตอนนี้ต่อได้เลย หนึ่ง ลงทะเบียนเข้าระบบผ่านบัญชี Facebook หรือบัญชี Google หรือสร้างบัญชีใหม่ จากนั้นก็เข้าสู่ระบบตามช่องทางที่ลงทะเบียนไว้ สอง เลือกหลักสูตรหรือคอร์สที่สนใจ แล้วสมัครเรียนได้เลย ซึ่งเมื่อสมัครเรียนแล้วก็จะได้ทำข้อสอบ Pre-test เป็นอันดับแรก เพื่อวัดความรู้ก่อนเรียน หลังจากนั้นเรียนให้ครบทุกบทเรียนที่มีจัดทำไว้ เมื่อเรียนครบหมดทุกบทแล้วทำ post test เพื่อวัดความรู้จากที่เราเคยเรียนมาจ้า สาม หากผ่านเกณฑ์ตามหลักสูตรที่กำหนดแล้ว เราก็จะได้รับใบประกาศนียบัตรเป็นเครื่องหมายยืนยันว่าเราได้ผ่านหลักสูตรนั้นๆ ตามที่เลือกไว้นั่นเอง
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับของขวัญปีใหม่ของกรมการท่องเที่ยวโดยกองพัฒนามาตรฐานบุคลากรด้านการท่องเที่ยวค่ะ
หวังว่าระบบ e-learning ของกรมการท่องเที่ยวนะคะ จะมีประโยชน์กับบุคลากรในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนค่ะ นักศึกษานะคะ แล้วก็ประชาชนทุกท่านนะคะ ที่ได้เข้ามาเรียนแล้วประทับใจ ก็อย่าลืมนำไปบอกต่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนอื่นๆด้วยนะคะ
และในปีหน้านะคะ What When Where Why ยังมีสาระดีๆ ด้านการท่องเที่ยวที่เป็นประโยชน์มาอัปเดตให้ทุกคนทราบอีกมากมายเลยค่ะ
อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ
พบกันใหม่ปีหน้าสำหรับวันนี้ What When Where Why ขอลาไปก่อน Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ
What When Where Why Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ